Swagger down the street with your
นาวาร่า Pro Series ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบสอง เดือน และมีส่วนลดพิเศษ หนึ่งแสน บาท ก็อยากจะบอกว่าเมื่อมันมีสิทธิประโยชน์สิทธิพิเศษดีๆแล้ว ผมก็ไม่อยากให้ลูกค้าหรือ เอฟ ซี นิสสันพลาดโอกาสดีๆแบบนี้นะครับ วันนี้เรามาตอกย้ำกันเลยว่า Navara Pro Series นะครับ ไม่ว่าท่านจะเป็นลูกค้าใหม่ ลูกค้าเก่า มีโปรโมชั่นพิเศษไว้รองรับแน่นอน เปิดไปก่อนเลยก่อนใครนะครับผมไม่ว่าท่านจะเป็นลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่าสิทธิพิเศษใดๆ หรือไม่มีสิทธิ์อะไรก็ช่างนะครับผมวันนี้ซื้อ Navara Pro Series รับดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน เจ็ดสิบสอง เดือนนะครับผมทั้ง Pro ทู และ Pro โฟร์ นะครับทั้ง สอง รุ่นไม่ต้องมีสิทธิพิเศษอะไรท่านก็ได้เงื่อนไขนี้อยู่แล้ว ขอแค่ดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม และยังไม่พอหากท่านเป็นราชการ เป็นรัฐวิสาหกิจ เป็นกบขนะครับหรือเป็นลูกค้าเก่านิสสันยิ่งพิเศษ double เข้าไปอีก ข้อแรกถ้ามีสิทธิพิเศษอย่างที่ผมบอกมาได้ส่วนลดเพิ่มเติมนะครับผม หนึ่งหมื่น บาท ใช้ได้ทุกสิทธิ์ทับซ้อนได้ทับซ้อนกันไปมี สาม สิทธิ์ก็ใช้ สาม สิทธิ์ได้เลย และยังไม่พอพิเศษยิ่งกว่านั้น ถ้าเป็นลูกค้าเก่านิสสันลงทะเบียนผ่าน ไลน์ Innovation จากที่ผมว่ามาทั้งหมดนั้น ท่านจะได้ส่วนลดเพิ่มเติมอีก หนึ่งแสน บาท ฟรีไปเลยนะครับผมอย่ารอช้านะครับ สิทธิพิเศษนี้ใช้ได้เฉพาะ Pro Series และออกรถภายในสิ้นเดือนนี้เท่านั้น หมดแล้วหมดเลย รับประกันว่าไม่มีต่อแน่นอน ยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมบอกเพื่อนๆที่ใช้นิสสันเผื่อเขาพลาดโปรโมชั่นนี้ไป ข่าวสารไม่ทั่วถึงก็ฝาก เอฟ ซี ใหม่ๆ บอกกันด้วยนะครับผม แนะนำมาได้ด้วยนะครับผมมิสเตอร์วัด เอ็น เอส นิสสันชอยระวันมอเตอร์ครับ